ท่านสาธุชนบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอต่อวันก่อนเลยนะไปจบลงตรงไหนกันละ่ะตอนที่ท่านบอกว่าเป็นพระที่หนักเป็นพระที่มีกรรมหนักที่ท่านปลอมตัวคือทำตัวเป็นพระแล้วก็บวชแต่ตัว ใจไม่ได้เป็นพระอันนี้จําให้ดีในบรรดาญาโยมผู้บริษัทร่างกายไม่มีความหมายความบริสุทธิม์มาอยู่ที่ใจและก็มัวเมาในลาบยศเสิ่สุขและกามสุขมีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีสมาธิตั้งมันบ้างมีวิปรสศนาญาณดีบ้างที่เป็นพระอริยเจ้ามาไหว้ท่าน ไดเลยทำใหญ่ในฐานะที่เป็นโยคุณกรรมนี้ข้อหนึ่งที่ชวนท่านลงงเวจีมหานรกวันนี้ไม่วิจารณ์เมื่อวานวิจารณ์เสพพอใจวิจารณ์ให้ญาติโยมทั้งหลายว่าคนที่ห่มผ้าเหลืองในพระพุทธศาสนาอย่านึกว่าดีทุกคนที่ได้มีความรู้อะไรต่ออะไรดีๆเนะี่ยได้ยำเส็เยอะ ที่พบมันแล้วน่าสลดใจอายเด็กอาจจะมาต้องอายเด็กไปด้วยในฐานะที่มีศักดิ์ศรีที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกันแต่ก็เป็นที่น่าชื่นดาว่าท่านพวกนั้นท่านคนด้านที่อย่างดีที่สุดถือตำราชั้นเรียนเก่งเป็นปริญญ์ชั้นนั้นท่านได้เป็นปริญญาชั้นนี้ที่มียศชั้นนั้นยศชันนี้ แต่พอเด็กๆเ,เขาทำมโนยิธิเือปพญญาสมาบัติได้กลับทำตนเลวเป็นอสุรกุยใช้วาจาสามหาวว่าทำไมละ่ะไปสวรรค์ได้ทำไมไม่อยู่ที่สวรรค์ไปพรหมได้ทำไมไม่อยู่ที่พรหมลงม,มาทำไมนี่วาจาอย่างนี้มันเลวยิ่งกว่าสัตว์เชานที่เขาเลี้ยงและสมควรไหมที่จะมีผ้ากาสาวพัดหมจิตกาย และนอกจากนั้นพระธรรมคําสอนอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนไว,ว้ฝ่าฝืนคัดค้านทําลายก็ด้วยการทั้งปวงสุขวิปัสสโกติวิโชชะละพิญโยปิสัมมิทัปโตไม่ได้เคยสนใจไม่รู้เรื่องอะไรดำน้ำไปทางใดก็ไปทางใดทางหนึ่งไม่ยอมรับความดีที่องค์สมเด็จพระสะมรระมมัมมาสัมพุทธเจ้ามอบให้ เอาละใครจะนับถือใครกว่าช่างนะี่เล่าให้ฟังคุยกันต่อไปไว่าออันนี้ีข้อหนึ่งที่ชวนให้ท่านลงเวจีทถ้อยนั้นนะเมื่อได้เรื่องแล้วก็ดีใจมากลาคุณลงกลับท่านเยอคุณก็ลงนรกไปตามตำแหน่งใหญ่ของท่านเมื่อคุยกอ,อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพองท่านนะ,ะเมื่อ คุณยายกับก็เอาเรื่องทรัพย์สินของท่านเจ้าคุณเอามาบรรยายบรรยายให้ฟังคุณยายก็ตกใจว่าถามว่าพอเล็กรู้มาได้ยังไงก็เรียนจนว่าเมื่อคุณยายไปฝั่งโน้นฝั่งโน้โนหมายถึงฝั่งพน,นันครอาตมาอยู่ฝั่งทนชาวชนบุรีเรียกว่าฝั่งโน้นฝั่งพนะนครเนี่ยเขาเรียกว่าฝั่งโน้น สมัยนั้นจะจะดิ่งชันไปก็ลลำบากมากต้องมีเรือยนต์หรือว่าเรือโดยสารที่บ้านก็ไม่มีเรือยนต์ต้องอาศัยเรือโดยสารขนาดเล็กเขาม่็นาพี่รมพักดีออกก็เป็นเวลาวันหนึ่งรืออกไปเกินห้าเที่ยวการที่จะแอบการที่อาจจะมาจะแอบไปอ่านป้ายที่ค้าฮะ แอบไปอ่านป้ายเทอยวประกาศไว้เอามาเบ่งกับคุณยายมันก็ไม่มีทางเมื่อคุณยายท่านฟังแล้วท่านจะแปลกใจถามว่าทราบมาได้ยังไจงจเรียนท่านว่าก็คุณยายไปเยี่ยมศพท่านยายคุณผมก็ไปสืบทางเมืองน,นรกสิครับเพราะท่านยายคุณลงอเวจีท่านลงเรียกมาเล่าความเล่าความประพฤติเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ท่านยาคุณบอกให้ฟังหมดเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเป็นเครื่องปกปิดบอกให้ทราบทุกอย่างเมื่อพูดจบท่านยายก็เรียกน้าสมใจที่ไปด้วยให้เอากระดาษที่จดทรัพย์สินต่างๆที่ท่านยาคุณและคณะกนะรรกมาการเขียนประกาศไว้นะคือจดทรัพย์สินของท่านยายคุณที่คณะกรรมการเขียนประกาศไว้ น่าสนใจอ่านให้ฟังให้ท่านฟังเมื่อท่านอ่านแล้วน่าสนใจก็บอกว่าตรงทุกอย่างท่านยายถึงก็เป็นอุทานว่าไม่น่านเลยพระใหญ่โตทําไมเลวสามอย่างนี้พ่อเล็กไม่เคารพท่านถูกแล้วยายเองซะอีกยังโล่กว่าพ่อเล็กนี่แนละไอการระบายสีดีๆันเป็นอย่างนี้ทำให้คนดีเขาเสียทรัพย์สิน ทำให้คนดีเขาเสียความดีที่จะพึงได้เพราะการไหว้พระนี่มีค่าไม่เท่ากันพระดีนอานิีงสงมากพระเลวนอานิสงสงน้อยท่เลวถึงที่สุดเลยไปในรกด้วยกันเพราะสอนให้คนปฏิบัติแบบเดียวกันเวลานี้ก็มีเยอะนะไม่เยอะเวลานี้มีเยอะที่ดึงคนไปในด้านมิจฉาทิฏฐิให้ไปเหมือนกันค้านมไปพุทธพจน์บทพระมาลี ว่าในด้านสุขวิปัสสโกคือบสำเร็จอรหันแล้วไม่เห็นอะไรเตวิโชมีวิชาสามคือระลึกชาติได้มีทิพยุขยานฉะลพะินโยสแสดงนิดได้ปฏิสัมมิทัประโตทรงนิดได้และมีปัญญาดีมีความฉลาดแนวปฏิบัติในพระพุทธศาสนามีสี่ระบบแต่ว่าแต่ละระบบก็มีวิธีปฏิบัติหลายๆสิบวิธีอันนี้เขมีอยู่ แต่ว่ายังมีท่านที่หลับหูหลับตาไม้แหลมแทงลูกตาดำมองไม่เห็นอะไรถือว่าถ้าใครไม่ปฏิบัติตามฉันอันนี้ไม่ถกูกต้องตามฉันถึงถกูกยังนี้มีอยู่ในบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ก็ยังดีใจที่บรรดาเด็กอนุมาลเด็กชัน้นปรถมเด็กชัน้นมัธยมแกปฏิบัติกันได้ดีตามที่ท่านผู้มีพระคุณ เป็นพระก็มีเป็นคราวาสก็มีช่วยกันสั่งกันสอนค้นคว้าม,มาแล้วทําได้เวลานี้เป็นแค่เดือนพฤศจิกายน2521ถึงเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคม2522ปริมาณที่ท่านสร้างความดีมีศีลห้าเป็นปกติเพืเ่อัตโนมัติเท่าที่ทราบลาที่ไม่ทราบก็ไม่รู้มีจำนวนคนนับแสนแล้ว ดีใจไหมที่วันที่ว่าทางบ้านเมืองของเราจะมีคนดีขึ้นถึงกับมีนักเรียนในร้อยเจ้าปรอนักเรียนในเรือกาศนักเรียนในเรือนักเรียนตำรวจในร้อยตำรวจนะมาตั้งใจจะชำนุมตั้งเป็นคณะพุทธศาสนาขึ้นขอให้กระทรวงศึกษาธิการตั้งเป็นกฎังครับ แม่เธอก็จะรวมบรรดามหาวิทยาลัยต่างๆคัดคนที่มีศรัทธาแล้วก็รวมนักเรียนต่างๆชั้นมัธยมคือชั้นมัธยมชั้นปถม,ม,มนี่ต่อไปเยอะแล้วเขมีเยอะเวลานี้เป็นหมืน่นพวกนี้ทําตัวได้ดีสามารถรู้สวรร,ร,ร,รรค,รรรรคร์รู้นรกรู้พุมโรครู้นิพพานเขารู้ได้โดยการฝึกจากครูบาอาจารย์เขานี่ไม่ใช่มาาตม,มาเป็นอาจารย์ใหญ่นะท่านฝึกกันเยอะหลายสำนัก ติดนขอชมเชยท่านที่ท่านสนับสนุนพระพุทธศาสนาแล้วผู้นี้ก็พาคิดว่าถ้าข้าราชการทุกคนไม่กินเหล้าบ้านเมืองจะ,จะเจริญมากกว่านี้อันนี้เป็นความคิดของเด็กแต่ได้ว่าผู้ใหญ่เห็น,นดีได้ไหมในเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นว่าประเทศไทยเราจะมีความสุขเมื่อเด็กพูนนี้มีอำนาจบริหารประเทศเห็นไหม นี่ที่เขามองดูตามมุมที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆนะมีามนี้ไม่เห่เดาสุม่มไปว่าตายแล้วก็ศูนย์นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรมโลกไม่มีไม่สามารถจะมีใครไปได้ก็ถ้าเยางโง่เง่าเต่าตนเป็นงัวเป็นควายก็เป็นแต่คนเดียวสิจ,ววนนะจะไปชวนในชาวบ้านชาวเมืองเขาเป็นควายไว้ด้วยนะมันจะมีประโยชน์อะไรควายเนะี่ยมันดีกว่าคนเลวนะ ควายถึงแม้ว่ามันจะโง่แต่ความจริงควายมันอาจจะไม่โง่แต่มันพูดภาษาคนไม่ได้มันมีสภาพเมือกรับาบรับทาบรับใ้ที่ไม่มีข้าจ้างก็ยังไม่สายเขายังไม่ทําให้คนดีที่ก็กลายเป็นคนเข้าใจผิดคนเลวไปไม่เหมือนกับคนจังไรที่ถือความชั่วของตัวเข้ามาหักล้างความดีขององค์สมเด็เจพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ผู้ย่างนี้นด้มาถูกด่าตลอดท่านนังสืบนั่งนงันงสือด้วยและทั้งสถานีวิทยุด,ด้วยแต่ว่าตะมาก็ไม่มีความรู้สึกว่าเขาด่าใครถ้าด่าตะมาตะมาถือว่าด่าพระพุทธเจ้าอาตมาก็ไม่หนักใจแล้วพระพุทธเจ้าเวลาท่านถูกดา่าท่านว่ายัางไงเวลาถูกพรามดา่าพรามหาว่าท่านแพ้เพราะไม่ด่าตอบ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่าอาตตาถาคตมีความรู้สึกว่าถ้าใครโกรธอาตมาแล้วก็ด่าอาตมาถ้าอาตมาไปด่าตอบอาตมาถือว่าอาตมาเลวกว่าบุคคลนั้นนี่เป็นอนุภาทุกคนเราถ้าจะมองตามความเป็นจริงในหลักพระพุทธศาสนาในการบรรลุมาผลย่อมไม่เหมือนกันแต่เหมือนเหมือนที่ตากิเลสแต่จริยาที่ขึ้นกายบรรลุก็เหมือนคนกินอาหาร จะให้ปรนิยมกินรัอย่างเดียวกันเนะื้ออาหารอย่างเดียวกันมันไม่ได้เขาจะกินยังไงมันก็อิ่มเท่านี้ก็จะดีทมไปเวลานี้เนี่ยมีเยอะแยะจะมารู้สึกยิ้มยิ้มในใจว่าเธอจะยังไงก็ช่างเถอะฉันแก่แล้วไม่ช้าฉันก็ตายยังไงไงก็ตายฉันไม่ไปก็เธอหลอกให้อเวจีหรือโลหกุมพีนะเรียกว่าเรือว่า,อ,วาอะไรละ่ะ ลืมนรกอีกสักขุม,ขมใหญ่ซะด้วยที่โลก,กันตารนรกเอาเวจีและโลก,กันตารนรกก็ไม่ขอไปด้วยนะจะไปก็เชิญไปตามทิยาสายมาคุยกันตามหนังสือต่อไปนี่แปลว่าอนี่เป็นมุมหนึ่งของนรกที่ใครๆก็สามารถจะเห็นได้ถ้าบวชเพื่อความเป็นพระ แต่ว่าถ้าเาบวชกันเพื่อสแสวงหาความรู้เป็นอาชีพหรือว่าเพื่อยศฐานดาศัตว์หรือว่าลาผลเพื่อเป็นเหยื่อล่อสตรีที่เห็นว่าดีงามท่านก็ตามท่านไปตามท่านจะคุณอ,องค์นี้ก่อนแล้วกันถ้าบวชแล้วปฏิบ,บัติตามพระคำปฏิญาณได้ไว้ เมื่อวันบวชว่านิพพานัสะสัชิกิยายะเอตังกาสาวังเรตวาปัพาเชธรรมพันตีเขียนตัวหนังสืออาจจะพลาดฟังไปบ้างก็ช่างมันแปลว่าท่านหลายข้าพเจ้าขอรับผ้ากาวสาวัดเพื่อทำแจ้งสมนิพนนันธ์เป็นอนุว่าเมื่อก่อนนี้เวลาจะบวชเขาใช้คำปฏิญาณตนแบบนี้เวลานี้เขาเลิกไปซะแล้ว พอ่ออะไรเคยว่านิาพานไม่มีนิาพานไม่ดีแลว้วเวลาบวชก่อนจะบวชจนจะภาวา่าเป็นพระท่านอุปชา,าสอนอาจารย์ปัญยากากรรมฐา,านที่เราเรียกกันว่ากายคตานุสติกรรมฐา,านถ้าอย,ยากจะทรา,าบว่าพอบวชเข้ามาแล้วนะใครปฏิบัติกันบ้างน,นี่เวลาบวชปฏิยานไม่อย่างหนึ่งศึกษาในาวันบวชนัน่นเองสอนกันอุปชาสอนกับตาย ได้สงสัยเหมือนกันนะพระอุปชาบางองคทำเหมือน่าก็ไม่ทราบที่ว่าก็ไปตามแบบอุปชาเวลานี้ต้องสอบกันทำอะไรตัวอะไรกันแต่ว่าสอบอะไรมาก็ไม่ทราบสอบความเป็นอุปชาแล้วก็สอบหรือว่าสอบวิชาหากิงกันแน่อุปชาจริงๆสมัยก่อนเขาต้องควบคุมพระอว่ากันไปดีกว่า เมื่อพูดเรื่องนี้ก็พูดให้มันชื่นใจเพราะว่าโดนอารัชีเล่นงานมามากที่สามารถตรงตุมันได้ถึงห้าสิบเปรษานเสร็จอเกือบจะห้าสิบเปรษา็นอยู่แล้วก็ยังดีที่อารัชีไม่กระทบืบตายแต่เวลานี้ไม่ยอมให้อารัชีกระทืบแล้วนะจะเป็นอารัชีอันดับไหนก็ตาม ไม่ยอมให้กระทืบแน่นอนแล้วเพราะว่ามีกำลังประมาณทักสามแสนเวลานี้มีกำลังที่เป็นกำลังเองจริงๆประมาณได้สามแสนเศษแต่ว่าถ้าไปสองสามเดือนจากเดือนตุลาคมนี่มันจะเลยกว่านั้นไปอีกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบสองไอ้กำลังนี่ไม่ใช่กำลังอันตรพันกำลังที่คนเห็นความดีของพระพุทธศาสนา หากว่าพระอรัชชีเห็นว่าไม่คนจะร่วมก็จะขอแยกในกายออกมาเป็นพุทธนิกายนี่เราว่ากันเฉพาะอรัชชีนะแต่พระที่มีความดีทรงศีลทรงสมาธิทรงปัญญาอย่าเข้ามายุ่งนะอย่านึกว่าไปว่าท่านถ้าท่านองค์ไหนคิดว่าว่าท่านขอบรรดาญาโยนทั้งหลายจงทราบว่าพระองค์นั้นคืออรัชชี เราก็ว่าอารัชีคนหน่าด้านที่ไม่มีความอายทําลายพุทธศาสนาคนดีก็อย่ายุ่งสินอนอเฉยสบายสบายใจดูตัวอย่างพระพุทธเจา้ทาท่านถูกด่าถูกว่าถูกดินทาร์ท่านว่าไรใครเนี่ยแต่มาก็ไม่เคยว่าอะไรใครว่าแต่บอกให้เขาฝังว่าอารัชีอย่ายุง่งเวลานี้เมื่อก่อนมองดูว่าใครจะเป็นคนดีมั่งใครจะเป็นอารัชีมั่งมองมานาน เวลานี้เข้าใจดีแล้วว่าใครเป็นใครบางความจริงในศาสนา,านี่คนอย่าสังคายนา,ยาสักทีหนึ่งใครสังคายนาคนอย่าสังคายนาตัวหนังสือดูว่าถ้าไม่ดีก็เอาไปหิไปใช้หมดมันรกวัดรกสถานที่เปลืองข้าวชาวบ้านทําให้ชาติจะต้องสลายตัวไปด้วยถ้าทางด้านศาสนาไม่ดีทำให้คนแตกความสามาัคคี อินเดียเนี่ยต้องเป็นเทศเป็นท่ายเขาเราเรื่องาศาสนาคนในาศาสนาไม่ดีเวลานี้พวกเราก็เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วเริ่มมานานแล้วแบ่งคนออเอาเป็นก๊กเป็นเหล่าเพราะเรื่องาศาสนาเริ่มแล้วนะคนที่จะมองมองกันบ้างไว้ได้บ้างคุยกันต่อไปเป็นว่าท่านที่บวชเพื่อเข้าพระนิพพานทุกองฮะ ว่าท่านที่บวชจริงๆเนะี่ยเขบวชเพร่อหวังจะเข้าบรณฑิ่านทุกองเรื่องเห็นนรกเจ้าแบบฉบับของเจ้าเด็กนี่เป็นครูเนี่ยมันก็ไม่ไม่ยากอะไรเลยเนะเอาเด็กนะอาจารมานี่ไม่เขาไม่ชพูดปฏิวทาเวลานี้นางเสือนี้พูดปฏิบทาเมื่อเป็นเด็กอายุิบส12ปีและคุณยายหลังจะทราบเกีดยรติยศคือความดีเด่น ระดับอเวจีของเจ้าท่านจะคุณมหารกแล้วต่อจากนั้นท่านยายก็พยายามหาแต่พระที่คนโบชาเท่านั้นนี่โูชาและปฏิโูชังนะการบูชาบุาคคลที่คนโบชาเอตัมังกรนะโมตมังเป็นรวม,ม,มอุดมมังคลคนที่เป็นนักดูพระก็คือเจ้าเล็กคนดินตายนั่นเอง เมื่อท่านยายเบิกษาจะหาพระมาเทศเจ้าเล็กก็ต้องไปหาตาลุงท่านลุงนะท่านลุงก็ชี้พระพอที่จะพบได้ในสมัยนั้นอยู่ไม่ไกลเกินไปก็คืนหนึ่งท่านอยู่ท่านพระครูวิทักษสุวรรณบรรพตคณะสิบเอดวสเกตจังหวัดพระนครท่านอาจารย์พิงวัดมะกอกจังหวัดพระนครหลวงพ่อสดวัดป่าน้าษีเจริญ หลวงพ่อปานวัดบานขอมอำเภอเสนาจังหวัดพระนครอยุธยาหลวงพ่อปันวัดพี่คุณอำเภอบางบานจังหวัดพระนครสยุธยาหลวงพ่อสุนมัดบางประหมออำเภอบางบานจังหวัดพระนครสยุธยาหลวงพ่อหนองวิเคราะบันดันอำเภอสองมน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีท่านลุงบอกว่ามีมาก ที่เป็นพระอริยะก็มีเป็นพระโพธิสัตว์ก็มีที่บอกมนแล้วนั้นมีทั้งพระอริยะแล้วก็เป็นทั้งพระโพธิสัตว์ด้วยทำบุญได้ผลมากกว่าการลง,ลงทุนบางท่านเวลานั้นก็เป็นเด็กเล็กแต่ท่าบอกว่าต่อไปจะเป็นพระดีแต่ให้หาท่านที่มีเป็นพระดีเวลานั้นเป็นพระแล้วที่ยังไม่พระท่านก็บอกไว้ด้วยนะว่าคนนั้นคนนี้ต่อไปเป็นพระก็เป็นพระดี อย่างหลวงพ่อวัดตากน้ำบาสีจเจริญน่ร้สึกจะเป็นเด็กอยู่สมัยนั้นท่านก็บอกไว้ก่อนอท่านยายเคยรู้จักหลวงพ่อปานมาก่อนนะเมื่อเห็นว่าหลวงพ่อติดอันดับติดบัญชีพระดีก็เลยไม่ไปไหนเก็หลวงพ่อปานแจเพราะใกล้คือยึดความรู้ที่หลวงพ่อปานสอนแบบง่ายๆท่านพรวนาวาพุทโธ เวลาที่ท่านจะตายท่านภาวนาไปภาวนาไปพอสิ้นเสียงคำพระโธก็สิ้นลมรานคือพอขาดเสียงท่านก็หมดลมหมดลมพอดีตอนจะตายถามว่าคุณยายเห็นอะไรคขรับท่านตอบว่าเห็นพระพุทธถามท่านว่าสวยไหมครับท่านบอกว่าสวยมากแล้วท่านก็นบอกว่าพระท่านสวยมากกันทุกทีทุกทีในที่สุดลมลมพ่อ หลวงพ่อองยิ้มนะหลวงพ่อ,อเนี่ยทำหมเห็นองยิ้มท่านก็มาเวลาที่ใกล้ท่านจะใกล้จะสิ้นลมปราณเต็มทีหลวงพ่อองยิ้มมาแต่ท่านก็มีสติดีมากท่านยิม้มทั้งท่านท,ท,ท,ที่ปากก,าาาก็ว่าพุทโธท่านบอกว่าพอเล็กหลวงพ่อองยิม้มของหลานมาหายายแล้วเสียงท่านเกือบจะไม่มีแล้วแผ่วเต็มที แต่ว่าคนนั่งไกลรัสองวาได้ยินถนัดยังได้เรียนถามนะว่าคุณยายเขารับคุณยายอยากจะไปไหนเขารับคุณยายตอบบอกว่าท่านบอกว่าท่านอ,อท่านบอกว่าท่านจะพาไปไหนท่านก็พาไปได้ตก็กลับเรียนนะว่าถ้าคุณยายอยากจะไปไหนนะหลวงพ่อองค์ยิ้มเนี่ยท่านพาไปได้ทุกแห่ง ท่านใช้ย,ยิ้มส่งในสมัยผมจะไปนรกั้งท่านใช้ย,ยิ้มส่งคุณยายก็บอกว่ายายไม่อยากจะเกิดยายเบื่อการเกิดด้วยเกินหลานตอนนั้นถามว่าจึงได้เรียนถามว่าท่านว่า,าวอะไรตอนนี้นะท่านเบื่อเกิดถามถามว่า,า,วาท่านว่าอย่างไงครับตอนนั้นฟังไม่ถนัดท่านก็บอกว่าท่านก็บอกว่าคนเล็ก อันนี้ก่อนนะจะพลาดบรทัดท่านบอกว่าท่านคุณยายบอกว่าท่านหลวงพ่อยิ้มท่านบอกว่าจะเอาไปพักไว้ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอ๋อตอนนี้ฟังอดีนะเมื่อถามคุณยายว่าคุณยายอยากจะไปไหนหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อยิ้มท่านพาไปได้เสมอแลวเรียนถามว่าคุณยายนะั่อยากจะไปยอยากจะไปไหนเขารับคุณยายก็บอกว่า ท่านน่าท่านบอกว่าท่านไม่อยากจะเกิดเพราะว่าท่านเกิดมาครัวนี้ท่านเบื่อมากจริงๆถ้าจะยนินนพอปานบอกว่าเกิดเป็นคนก็ลําบากอีกเกิดเป็นเทวดาแล้วพอมก็ลําบากอีกหม,หมดหมดวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นคนแต่ว่าคุณยายเนี่ยท่านไม่อยากกลับมาเกิดอก็เลยกลับเปเน,นียบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณยายก็กลับเปนงพ่อองค์ยิ้มก็แล้วกันนะครับ ถ้าท่านรับได้ยังไงคุณยายบอกกับผมด้วยแต่จะถามว่าเวลานั้นที่พูดกับคุณยายก็เห็นพ่อองค์ยิ้มไหมก็ต้องกลาบเปลียนแล้วเรลียนกับท่านผู้รับฟังว่าปกติเห็นท่านสวยจริงๆวันนั้นท่านมาสวยร่ามแล้วก็ยิ้มสวยยิ้มในน้อยยิ้มไม่มากมากนะยิ้มนะมาชีแย้มเป็นน้นว่าคุณยายบอกว่า เมื่อยายบอกนะท่านยิ้มท่านยิ้มแล้วท่านก็ตรัสท่านก็บอกว่าเอาอยิางกันเอายิ้กัน,ออน,กนแล้วกันมาเอาบาสิกาอาตตาท้าคตจะพาเธอไปในที่ที่อันหนึ่งเป็นแดนที่มีความสุขไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วต่อไปก็จะสบายมากท่านยายจะนั่นเรียกว่าคนเล็กคนเล็ก มาหายายหน่อยก็บอกว่ากราบกราบเรียนท่านเมื่อเวลานั้นตาท่านฟา้ามองไม่เห็นแล้วลนะ่ะไม่ใกลยย้จะตายเออกราบเรียนว่าคุณยายคนรับผมนั่งอยู่ติดคุณยายนี่เองท่านบอกเออดีแล้วลูกถ้าไม่หลีกหลานถ้าได้ลูกดีแล้วลูกช่วยจุดโทบให้ยายห้าดอกนะแล้วก็ดอกบัวมหฮันดอกเพราะว่าดอกบัวเนี่ยเระโมติท่านมีเป็นประจำ มีไปเยอะแค่น้ำไปแล้วจุดเทียนให้ยายด้วยนะยายจะไปไหว้พระจุลามณีเฮ้เวลานี้ในะยายเห็นที่อยู่คุณยายแล้วนะหลวงพ่ออยิ้มท่านชี้ให้ดูแล้วถามว่าสวยไหมครับคุณยายเพราะสวยเลยเกินถามว่าคุณยายครับบ้านของคุณยายที่อยู่คุณยายอยู่ตรงไหนครับ หนึ่งจุดใกล้ที่จุดคือภูมิเทวดาท่านบอกว่าไม่ใช่ไกลไปนิดหนึ่งลุกเทวดาท่านบอกว่าไม่ใช่ไกลไปนหน่อยหนึ่งอากาศเสวแต่เทวดาคือจาตุมหาราชชั้นดดวดึงชันยามาชั้นดุสิตชั้นนิมาตรดีชันปรนิมิตวาสวัสดีแต่ก็บอกหกชั้นยายก็เห็นไม่ใช่เราหลานไม่ใช่ บ้านยายเลยไปกว่านั้นถามว่าพรมสิบหกชั้นใช่ไหมครับท่านก็บอกว่าไม่ใช่รูปกระพรมใช่มั้ครับท่านบอกโคอารูปกระพรมเบื้องว่างย้ายไม่อยู่ล็อกไม่มีบ้านถามาบ้านคุณยายอยู่ที่ไหนเนี่ยครับท่านก็บอกว่าพระทำไมหบอกลูกพระทำไมบอกว่าที่ตรงนี้ไปแล้วจะไม่กลับแม้สวยจริงๆสวยจริงๆนะลูกนะบ้านยายสวย อบ้านบ้านพอเล็กก็สวยนะลูกนะลูกเห็นบ้านลูกไหมก็เลยบอกถึงครับแล้เวเวลานี้พอเล็กเห็นไม้บรรยายตอนนั้นจะมายังเป็นเด็กนะตอนนั้นนะยังไม่เป็นปญญาตอนแรกไม่เคยเห็นก็เลยถามพระท่านว่าจะเห็นได้ไหมท่านบอกเห็นได้เพราะท่านบอกเห็นได้เราเห็นจริงๆแหมไม่ไหวเลยสวยมองดูด้แสงแสบตา เป็นอนว่าแสบตาแสงจ้าข้าลูกตาสวยมากน่ารักเอาเป็นอันว่าคุณยายให้จุดพูดจุดเทียนท่านบอกว่าท่านจะไปไหว้พระจุลามณียายเห็นบ้านยายแล้วทำไมอย่างนั้นท่านชี้ให้ดูเมื่อจุดธูปเสร็จท่านก็นบอกให้ทราบท่านบอกว่าอาท่านขอลาทุกคนนะอะไรที่ร่วงเกินกันให้ต่างคนต่างให้อภัยกัน แล้ท่านก็ว่าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธไปจนสิ้นลมพรานเมื่อคุณยายตายก็เลยถือโอกาสไปส่งท่านลวงไปหาท่านลงไม่ไม่จะส่งเมื่อคุณยายตายแล้วก็ย่องไปหาท่านลงตามใจเมื่อพบแล้วทันว่าคุณยายไปอยู่ที่ไหนท่านรูกว่าอยู่ดาวดึงเอ๊ะแต่วคุณยายไม่ได้อยู่ดาวดึงนี่ครับไมเลยไป,ไปถามว่าท่านยายเกิดอีกไหม ท่านลุงบอกว่าก็บรารมีเขาดีเขาจะไปนิพพานเขาดีเขาเขาจะนิพพานเขานิพพานบนสวรรค์ฉันฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องได้ถามว่าว่าคุณยายท่านบอกว่าท่านจะไปอยู่ที่ไม่เกิดแล้วทำไมอยู่ที่ราวดเดงท่านลุงบอกว่าหนูหลานเวลานี้หลานถามว่าเวลานี้คุณยายอยู่ที่ไหน ก็เวลานี้คุณยายยังไหวพระจุลามณีอยู่ที่ดาวดึงแค่ลุงตอบไปยังไงล่ะแล้็ต่างถามแล้วต่อไปแล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นอยู่ดาวดึงชั่วคราวและคุณยายก็ไปที่ไม่กลับมาเกิดคือพระนิพานถ้าถามท่านลุงว่าแล้วลุงเห็นนิพานมาบอกลุงเห็นถ้าวลุงเห็นได้ยังไงท่านบอกลุงเปรนาคามีนะ อีตอนนั้นก็เลยไม่รู้อนาคามีใครเขาค้ากันอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบแล้วไม่รู้เขาค้ากันยังไงเพราะนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านจะคาหรือไม่คาก็ตามใจเวลาหมดแล้วมันก็ต้องคาอยู่แค่นี้สําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอขอบคุณบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่อดทนใจรับฟังนักพูดบ้าบ่าบอา วันนี้ขอลาแล้วขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนท,กทุกท่านทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี